บัดนี้เป็นครั้งที่79ตรงกับวันที่27มกราคมพุทธศักราช2 5 6 9้ารเ้าข้าพเจ้านายสุวันธีร,รมกรขอเป็นวาจารสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจา้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญชูเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทว,วดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนาตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต่อไปบปสวดชุมนุมเทวดาสมานตาจาักกวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัตถม,มังมุนิราชาสัสสาสุนันตุสักโมกทางสักเคาเมจรูปเปขิริสิคารัตาเตจันตาลิเกวิมาเนทีเปรเัตเทจะคาเมตลวนกาคาเนเกว,วัตุมิเกเตภุมมาจะยันตุเทวาชราธาราวิตเมยากขันทัปนาคา ติทันตาสันติเกยามุนิวาราวจนงสาธโวเมสุนันโตธรรม,มสวราการโออา,ามปะทันตาธรรม,มสวรการโออา,ามปะทันตาธรรม,มสวรการโออามปะทันตาบทสวดนมัสการสธิคธาถานโมตตสาปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพาาุทธา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทส่วนสัจจกิริยาคาถานัติเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสะจาวาเชนะโสติเมขุสุสาะรานัติเมสรณังอัญญธรรมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเชนะสโสติเมโหตุสาปาทานาติเมสรนังอันยังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสาเจวะเชนะสโสติเมโหตุสาปทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหากาลุณิกนาถอัตถายาสัพปาริณาภูเรตวาปารมีสัพพัตโตสัมโกติมุตตะมังเอเตนัจจวาเชนมาหุตุสัพุปปะตวามหากาลุณิกนาโทหิตายาสัพปาริณาภูเรตวาปารมีสัพพัตโตสัมโกติมุตตะมังเอเตนัจจวาเชนมาหุตุสัพุปปะตวา มหาการุณิกนาโทสุขายาปปานินางปุเรตวะปารมีสัพพะปตโตสัมโพทิมุตตมะเอเตนะสาจวะเชนมะหุตุสาปุปตะวาบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังตมยาปกวาสักเกสุวิหารติกะปิราวาตุสมิงมาวเน มหาตาภิกขุสังเขนะสทิงปัญจมาเตหิภิกขุสะเตหิตัพเทวารหันเตหิทัตเตหิจโรกธาตุหิเทวตาเยพุเยนาสันนิปติตาอุนติปะกวาตาตอาสนายภิกขุสังขัญจัตโกจตุนนสุทธาวาสไกกาณัเทวานังอิตทโหสิยังโขปะวาตะเกสุวิหารติ ะพิรวาตุสัมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสอาทิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิตาเปเหวาอรหันเตหิตาสหิจโรกัสทตุวิเทวตาเยปุเยนาสันญิปติตาหุนติภควันตังทันายภิกขุสังคัญจะยันูนนมยามปิเยนาภควาเตนุปสังกมืยยามาอุปสังกมิตาวาภควาโตสันติเกปัจเจกคาถา อาศิย,มา,ย,า,า,ยา,ามาเตียตะโคตาเทวตาศิยถาปินามปะละวาปุริโสสามจิตตังวาปาหังภาษาเลยยะสัย,ะสยตังวาปาหังสามมิเชยยาเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตะะิตา,าปะกวาโต ဘူရတောဖာတူရဟံသုဝတ္တကိုတာเทวตาภควန္ตะအာပိဝတ္တဝေကမန္တံအထံသုေကမန္တံတိတာကိုเอกาเทวตาภคว तो สันติเกยมังคาถังอภาสีมหาสัมมโย ภาวนาสัมิงเทวกายาธมาตาคตามให้บางธรรมะมัมยันทกิตาเยาวะอปราชิตสังคันติยตะโคอปราเทวตาปะกวาโตสันติเกยิบังคาทังอภาสติตาละพิวสมาตังสู่จิตตังอัตโนจุกระังสู่สาธิวเนตตาในเหตวาอิริยานิลาขันติปันติตาติยตะโคอปราเทวตาปะกวาโต สันติเกอิมังคาทังอภาติเจตวาคีรังเจตวะปาริกังยินาขีรังโอหัจาวเมชาเตตรันติสุทธาวิวราจากุมาตตุทันตุสูนาคาติอราโคอปาราเทวตาปะกวาโตสันติเกอิมังคาทังอภาติเยเกติพุทังสันนังตาเทระเตกมิสันติปายภูมิ มหายามนุสังเทหังเทวกายัาปริปูเรสันติตียตะโคปะกวาภิขุอามมนเตสิเยปุเยนาปิขเวสัสูุโรกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัตนาญาภิกขุสังกันจะเยปิเตภิขเวเฮสุงุติตมัตทานังรันโตสัมมาสัมมุตาเตสามปิปะกวันตานังเอตาปัลมาเยวเชวตาสันนิปติตาอเฮสุสยยถาปิไมหังเอตระิเยปิเตภิขเว ภวิสันติอนาคตตมัทฐานังอนันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปกะวันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาภวิสันติเตยถาปิไมหังเอตริอาจิกิตามิพิขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเตศิสามิพิขเวเทวกายานังนามานิสังสุนาสาธุการมนุสิกโรธาภิต สามีที่วัมปันเตศิโคเตปิโกกวตโตปัจจโตสุมขวาเอตัถวจาสิโรกรมนุษย์กับสามียตถาภูมิตัสสิตาเยสิตาคิริคาภะลังปิหิตตาตมาหิตาปุทุสีหาวสารลีนาโลมังสาวิสัมปุโนโอทาตามสาสุทาวิปัสันนมนาวิรา พีโยปัญจาสเตยตวาะเนกาปิลวัตเวตตโตมันตยีสัทธาาะเกศาเสนรตะเทวกายาภิกันตาเตวิชานาณะภิกขโวเตจอาตาปะมากกะลุมสุตวาปุตตาสาสาสนางเตสัมปาตุลหุยานัง อามรสานาธาสันางอเปเกสาตมัตถคุงสาตังอธาสัตตังตตังเอกสาตานังุสานามัสสุงอเปเกนันตมัตถคุงสิสภาปตาองตันจาสสปังอภิญญาญาวะวะกิตมันจักรภูมาตโตอามันตยิสัถาสาเกสาสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาาภิกขโวเยวหังกิตติิตสามิจิลายหนปูปโส ตาตาสาวอยากค้าภูมิมากาปิละวัตถว้ที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตในสัสินมุทัมานาพิการมุงปิคูนางต้นิติงนางชาวสาสาวเฮวตาอยาข้านานนาตะวันที่หน่อยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตในสัตสินมุทัมานาพิการมุงปิกูนางต้นนติงนาง sastra kira tisasa yakha nanat dawan ninoi tih mantoto cinti mantoto wanawan toya satis nubhama na apika mung biku nang samiting nang icte sola sa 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 yakha nanat dawan ninoi tih mantoto cinti mantoto wanawan toya satis nubhama na apika biku nang samiting nang we sani ta panca yakha nanat dawan ninoi tih mantoto cinti mantoto wanawan toya satis nubhama na apika biku nang samiting nang kum pirola jago เวปุลสานิเวตนังปิโยนางสตาสัสังยักขานางปิยรุปปาสติกุมพิโลราชเกโกโสปากาตมิตริงุนางปุริมันจติสังราชตาลาโตภาสาสติคันนักพานางอธิปติมหาราชายาสิโสุตาปิตัสสาฟาโวินนาามามหาปราอิติมันโตชุติมันโตวันโนวันโตยาสติโนมตมานาอภิกกามุงภิกขุนางมิติงุนางสักินันจติสังราชาวุลหัตปาษาสติ อุ้มพันนานังอธิปติมหาราชายตเศรษฐะพุตธาปิตาสาภาวู อินทนามามหาภราที่มันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัตินมนตมานาอาภิกามุงปิกุนางสมิติงุนางปัชิมันจะติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานางอาทิปติมหาราชายาติโสปุตตาปิตัสสาวาโวอินทนามามหาภราที่มันโตจุติมันโตวันนวันโตยสัตินมุตมานาอาภิกามุงปิกุนางสมิติงุนางอุตรันจติสังราชาปุโรตปัสสติยาขานางอาทิปติมหาราชายาติโสปุตตาปิตัสสาวาโวอินทนามามหาภราที่มัน ตัชุติมันโตวันาวันโตยสศิลป์นุธมานาอภิกามุปิกุนางสมิติงุนาปุริมาติสังฆาตาลัตโตสินเดนาวิรุณโกปัจฉิเมนาวิรูปภคกุเวโอตุลังิสังจัตตารูเตมหาราชธรรมต้าตุโรยจาทัตทัลละมานาอาทังสุวรรณเอกาปิณวัตเวเตสังมายาวิโนศาสาอาคุวันจติกาสัทธามายาตุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูตัวศาสน ฉันเโนกามเสถวดจะกินดูมันดุนิมันดุจะปนัสโอปปมัญญยอะจนเสวดบัูโตจะมาตุริจิตต์เตโนจะคันนโกวนโอราชาชโนะจะผอาคูปัญจสิโกเจวะติมพะลูสุริยวัจสาเอเตจันยจราชาโนคันทภาฐานมาชุบิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนนางสาคูนางภาษานาคาเวสาลาตหาตัจักรกัมภารัสตะลาอาคูปายาคาฐายติปิยามุนา คาตารัฐธาจากคูนาคายัสติโนเอราวันโนมหานาโกโสปากคาสนมิติงุนังเยนาคาราเชสาสาหารันติสิพคาชิชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายตาเตวะมัจจัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธานาคาราชานามาสิสุปันนตโตเข็มมกาสีพุทโธสันไหวาใจหิวปันตานาคาสุปนาธรรมกลงสุพุธังจิตตาวชีราเทนะสมุตังสุราตตา อาตโรวาสวัตเซตีทีมันตัยัสสินโนกากันชามาพิมาสุราธนวิคลาเวปจิตติสุจิติจจปาหาลาโทนมมจีสัตตันจักรพิพุตตานางสัพเพเวโระนามกาสันในสวาปริงเสนนางลาหูปัดทุมปาคมุงสามโยธานิอัตเตภิคุนางสมิติงวัง อาโปตเทวาปทเวเตโชวาโยตถาคบุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัจจาราภะเมตตากรุณาไกกาคูเทวาสติโนทาเซเตธาลากายาสเปนานัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสติโนมธมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงุนางเวนตุจเทวาสารีจะสมาจตุเวยมาจันทะโสปนิสาเทวาจันทะมาคูพระกิตาสุยโปนิสาเทวาสุยมาคูพระกิตานักตานีุริกิตวาคูมันทเวลากาวาสุนังวาสโวเสโสสัก โกปาฆาปุริโตต้าเสตระรากายาสัพเพนานัตตะวันิโนอิิมันโตจุติมันโตวันุวันโตยะสิโนมัมานาอาภิกามุงภิกขุนาวมิติงุนางถภูสาภูเทวาฉันมัสีสีกาลิวะอาริทธกาเจโลชาจะอุมาปุพาลิพาสิโนวรุณาสาธธรรมาจะอตุจารติเนกกา สู่เลยยะตุราภูวาคูอาธวันิสินโอธาเสเตระรากายาสัฟเอนานัตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสสิโนมัลสัมนาอภิกามุงภิกขุนังธรมิติงุณานัตมานามัตมานามาุสามมาลุสุตตมาจิตตาปัจุสิกาภูอาคูมโนปัจุสิกาทาคูอนิโยเทวาเยจโรตุวะสิโนปัลคามาปัลคาภูเทวาสัสสินโอธาเสเตระรากายาสัฟเอนานัตวันิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะสติโนมัลสัมนาอภิกามุงภิกขุนังธรมิติมุณาง สุกากะลุมาลุนาคูเวกันสาสะอุทาตะกาหาปามุท้าคูเทวาจัปปนาสัทธามิตตาคตามิสติกายตัสสิโนตาเนจังอาคาปุจโนยุตสาวิวาสติ ทาเสตนะทากายาตัพเพนนาณตวันนิหนูิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสตสินโนมัตมานาอวิกามุงวิกขูนางโมิติมุนังเขมิยาฤุธตายามาัติกาเจตสัตินโนทัมงิดตะการามเตตาโชตินามาจัตวาณิมานติโนอาภูธากูบริมิตาทาเสตนะทากายาตัพเพนนาณตวันนิหนูิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสตสินโนมัตมานาอวิกามุงวิกขูนางโมิติมุนัง สัตเทเทเทวิกายาสเพนานาตะวันิโนนามันว่าเยนะอากันชุงเยจันเยติสาตหาปวุตชาติมักีรังโอคตินนมนาสวังทักเขโมค้าตระลังนาคังจันทั้งวะสิตาติตังสุปมมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสาสันังกุมารติโสจัโสปากาสตมิติมุลังสาสพามโลกานัง มาคัมมาปิทิตติติอุปปันโนสิติมันตวิมาคายโยตันโตท่าเสถาอิสระกุปัจเจกเทวติโนเตตันจามาชโตอาคาหันโตปาลุวาิโตเจจัตเพตภิกันเตติณิเทเวสหรรมะเกมารเตนะภิกามิปัสสะกันตามาณทิยังเจตาคันธาปันถาลาเขนะปันธมมตุวสมันตาปริวาเรตมะวุบุญจิตโกตินังอิติตตาหาเสโนกันหาเสนังอเปตยี ปานินาตะลมมหาจาสลงาตะวันเพวังยะถาปวุสโกเมโกทันยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังขโธัมเสอันจาสัพังอภิญญาเยาวะวกิตมัสักกุมารตโตมันตยิตถาสาวกเกสาเสนระเตมาเสนาภิกันตาเตวิชานากาภิกโถเตจอาตปะมะกลุสุตวากุตตาสาสานังวิจาเคหิปักกามุงเนสังโลมังปีชโยตภเพวิชิตตังขามาภยติตาญากริโนโมทันติสะูเตหิสาวกาเตชเนสุตาสติ